สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Miang Prisa นะคะ มีการเปลี่ยนชื่อช่องนิดหน่อยจากเมี่ยงเมี่ยงทาโร่มาเป็นช่อง Miang Prisa นะคะ แต่ก็ยังเป็นช่องเกี่ยวกับการอ่านไพ่การเปิดไพ่การอ่านไพ่ดูดวงเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากชื่อช่องเนาะ วันนี้เมี่ยงจะมาทำคลิปเป็นคลิปดวงรายสัปดาห์ ของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 25-31 พฤษภาคม 2563 เนาะ เอาละค่ะ เรามาเริ่ม อ่านไพ่กันดีกว่านะคะ สำหรับ ในด้านของความรัก เนี่ย สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าแฟนคุณเนี่ยไม่ค่อยสนใจคุณ เขาปล่อยให้คุณรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึก ไม่มีความปลอดภัยในชีวิต ไม่มีความมั่นคงอะนะคะคือเหมือนโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวอะค่ะ เหมือนเขาไม่อยากคุยกับคุณอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับคนโสดเนี่ย คนโสดยังไม่คิดจะมีใครนะคะ ยังรู้สึกสนุกกับเพื่อน ยังเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อน ยังไม่ได้ต้องการคนรักเข้ามาในช่วงนี้ แต่ถามว่ารู้สึกเหงาไหม ก็รู้สึกเหงานะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้อยากมีใครในช่วงนี้ ในด้านการงานเนี่ย จะติดขัด จะค่อนข้างติดขัด อย่างมากเลยล่ะค่ะ รู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่อยากทำงานแล้ว รู้สึกไม่ไหวแล้วกับงาน แต่ที่ทำเนี่ย เป็นการทำงานเพื่อเงินเนาะ เพราะว่าอยากได้เงิน ก็เลยแบบต้องทนทำ สำหรับในเรื่องของการเงินเนี่ย การเงิน ค่อนข้างติดขัดนะคะ แต่ตัวคุณเองก็ยังใช้จ่ายอย่างประหยัดค่อนข้างที่จะระมัดระวังแต่หลังจากสัปดาห์นี้ไปแล้วเนี่ย การเงินก็จะดีขึ้นนะคะ จะมีโชคในด้านการเงินและจะมีโชคในเรื่องของการเงิน ครบนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารเนาะเป็นดวงประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 25-31 พฤษภาคม 2563 หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Miang Prisa ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้สวัสดีค่ะ